ท่ามกลางความขัดแย้งจากสงครามในกาซาที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่เดือนที่ สี่ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เดินสายเยือนหลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ หลังจากสงครามตลอด สาม เดือนที่ผ่านมามีแนวโน้มที่จะลุกลามบานปลายครับ กองทัพอิสราเอลได้เผยภาพปฏิบัติการตรวจค้นฐานที่มั่นของกลุ่มปาเลสไตเนียนอิสลามิกจิฮาดหรือ พี ไอ เจ ในกาซาซิตี้ทางตอนเหนือของกาซา ขณะที่ปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีเขตกาซาตลอดทั้งวันนะครับ หลังจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลประกาศทำสงครามจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมด
לא עוצרים עד שמנצחים. אסור לעצור את המלחמה עד שנשלים את כל יעדיה. חיסול החמאס, החזרת כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אני אומר זאת הן לאויבינו והן לידידינו. זאת האחריות שלנו וזאת המחויבות של כולנו. צריך להניח בצד כל שיקול אחר ולהמשיך יחד עד לניצחון המוחלט.
ความมุ่งมั่นในการกวาดล้างกลุ่มฮามาสของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยิ่งสร้างความกังวลให้ครอบครัวของตัวประกันที่ยังหลงเหลืออยู่ในกาซามากขึ้นครับ
Where it also
เมื่อวานนี้สมาชิกใน ครอบครัวรวมตัวกัน
serves the bigger objective as they see it,
ใจกลางกรุงเทลอาวีฟออกมา เรียกร้องให้ทุกฝ่ายยกระดับความพยายามในการช่วยเหลือตัวประกันให้มากขึ้น
which is creating regional stability. The more time that we wait, the more hostages will not come back alive. The families will continue to meet anybody, anywhere, in order to enhance the release of the hostages alive as soon as possible.
การโจมตีของอิสราเอลในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบเก้า คน ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตสะสมตลอด สาม เดือนสูงกว่า สองหมื่นสามพันแปดสิบสี่ คน โดยผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอัลจาซีราและสมาชิกในครอบครัวต้องร้องไห้ด้วยความเสียใจหลังจากลูกชายของเขาซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอิสระเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล
يجب أن يرى بعينين وليست بعين إسرائيلية. يجب أن يستمع ويرى كل ما يحل بهذا الشعب الفلسطيني. ماذا فعل لهم حمزة؟ وماذا فعلت لهم أسرتي؟ ماذا فعل لهم المدنيون الآمنون في قطاع غزة؟ لم يفعلوا شيء، لكن العالم يتعامى عما يحدث في قطاع غزة.
ข้อมูลจากคณะกรรมการเพื่อการปกป้องผู้สื่อข่าวหรือ ซี พี เจ ระบุว่านับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมา มีผู้สื่อข่าวเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย เจ็ดสิบเจ็ด คน เป็นชาวปาเลสไตน์ เจ็ดสิบ คน อิสราเอล สี่ คน และเลบานอน สาม คนนะครับ แต่สำนักงานสื่อของกาซาภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮามาสชี้ว่าจำนวนผู้สื่อข่าวชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตจากสงครามสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า คน ความรุนแรงจากสงครามในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในกาซาเท่านั้นครับคุณผู้ชม เนื่องจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนก็ตกเป็นเป้าการโจมตีเช่นกัน การปะทะกันระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มเฮสบอลเลาะห์เกิดขึ้นต่อเนื่องจนสร้างความกังวลว่าเลบานอนอาจจะกลายเป็นแนวรบแห่งใหม่ในอนาคตนะครับ เนื่องจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยผ่านสำนักข่าวรอยเตอร์สว่าการโจมตีทางอากาศเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้วิซัมอัลทาวินผู้บัญชาการกองกำลังรัฐวานของกลุ่มเฮสบอลเลาะห์เสียชีวิต โดยกองกำลังพิเศษนี้มีนักรบประมาณ สองพันห้าร้อย นาย และเชื่อว่าได้รับการฝึกฝนจากกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านด้วย นับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมกลุ่มเฮสบอลเลาะห์สูญเสียกำลังพลจากการโจมตีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนแล้วครับ และความเคลื่อนไหวของคู่ขัดแย้งในสองแนวรบทั้งกาซาและเลบานอนก็นำไปสู่การเดินสายเยือนตะวันออกกลางของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบลิงเคนเดินทางมาถึงกรุงอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหลังจากเขาเดินทางเยือนตุรกี กรีซ จอร์แดน และกาตาร์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ ระหว่างการเดินทางเยือนกาตาร์รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ย้ำจุดยืนต่อกลุ่มผู้นำชาติอาหรับในการต่อต้านการบังคับขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาหรือเวสต์แบงก์
Palestinian civilians must be able to return home as soon as conditions allow. They cannot, they must not be pressed to leave Gaza. This is a conflict that could easily metastasize, causing even more insecurity and even more suffering.
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ร้องขอให้ชาติในตะวันออกกลางใช้อิทธิพลในการป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายสู่ระดับภูมิภาคด้วยครับ โดยบลิงเคนมีกำหนดจะเดินทางต่อไปยังเมืองอัลอูลาของซาอุดิอาระเบีย และเข้าพบมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานเพื่อหารือในประเด็นนี้ก่อนที่จะเดินทางไปอิสราเอลครับ